PM 2.5 คัมแบ็ก แสบจมูกทั่วกรุง โคราช ชัยนาท ไม่น้อยหน้า ดัชนีขึ้นสีแดง เว็บไซต์ aqicn.org เผยว่า ดัชนีคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อยู่ในระดับ 137 หรือสีส้ม ซึ่งแปลว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพของกลุ่มที่มีความอ่อนไหวง่าย นอกจากกรุงเทพมหานครแล้ว เครื่องวัดคุณภาพอากาศที่สถานีอุตุนิยมวิทยา จังหวัดชัยนาท ก็วัดค่าฝุ่นละอองได้ที่ระดับ 154 หรือสีแดง ซึ่งแปลว่าส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนทุกกลุ่ม ขณะเดียวกันที่เทศบาลเมืองสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ค่าฝุ่นละอองอยู่ที่ระดับ 175 หรือสีแดงเช่นกัน ตลอดหลายวันที่ผ่านมา คุณภาพอากาศในหลายพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลาง จากอิทธิพลของพายุฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลายพื้นที่ไม่มีฝนตก รวมถึงกรุงเทพมหานครด้วย ทั้งยังมีความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุม ทำให้ฝุ่นละอองลอยขึ้นไปในบรรยากาศได้น้อยลง